ก็ ขอสวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Desolate Village ซึ่งเป็นเกม RPG Maker ภาพน่ารักน่ารักครับ แต่ว่า มาพร้อมความสยองขวัญ ความน่ารักในความสยองขวัญนั่นเอง ผมเห็นว่าเกมนี้น่าเล่นดีครับ ก็เลยเอามาลองเล่นกัน เรามาดูไปพร้อมๆกันครับว่า ตกลงเกมมันจะน่ารักหรือว่า สยองกันแน่ เรื่องราวในเกมนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น อาจมีความคล้ายคลึงกับเรื่องจริง เป็นเกมที่สร้างเข้าประกวดในงาน Pixel Horror Jam 2016 หวังว่าคุณจะสนุกกับเกมนี้ โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศเลยฮะ คุณเคยได้ยินข่าวลือที่ทุกคนพูดถึงในช่วงนี้หรือเปล่า โอ้ คุณคงไม่เคยได้ยินสินะ แหมจริงๆแล้วมันก็เป็นตำนานพื้นบ้านเลยล่ะ แต่บางคนก็เรียกมันว่าข่าวลือ ในขณะที่บางคนเรียกมันว่า ตำนาน แต่มันโด่งดังมากเลยนะ ผมแปลกใจมากที่คุณไม่ได้ยินมันมาก่อน ถ้าหากคุณไม่เคยได้ยินแล้วก็ ผมจะเล่าให้คุณฟัง เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ได้มีใครบางคน ที่ถูกหมายหัวโดยผู้คน และพวกเขาถูกทำอะไรไม่รู้ครับมันเอ็กอะเฮ้ย ข่าวลือก็แตกต่างกันออกไป อ๋อ เป็นข่าวลือที่แบบทุกคนพูดไม่เหมือนกันซะด้วย บางคนบอกว่าพวกเขา X X 4ตัวและ X 3ตัว บางคนก็พูดว่าอีกอย่างหนึ่ง และคุณคงจะหวังว่าพวกเขาเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ที่ผู้คนพูดถึงกันมากที่สุดก็คือพวกเขา เป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ ไม่รู้สักอย่างเลย บางคนก็เชื่อว่ามีคนหายตัวไปอย่างมากมายในช่วงเร็วๆนี้ เพราะว่า พวกเขา เป็นอะไรจะรู้ไหมเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับฉากจบหรือว่าเนื้อเรื่องที่เราเล่นได้แน่ๆเลย มาซี่โซอี้ ท่าทางนายจะกลัวมากเลยนะ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ฉันทำให้เขากลัวจริงๆล่ะ ลิลลี่ เฮ้เฮ้ ถึงมันจะเป็นแค่ข่าวลือก็เถอะนะ ถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่มีจริงก็ตาม งั้นก็ไม่ต้องกลัวสิ เกล ทำไมต้องมองหน้าฉันอย่างนั้นด้วยอ่ะมันมีหลายตัวละครเนี่ยสีคนสีเดียวกันด้วยนะตัวหนังสือ โซอี้ นายก็รู้ว่าเขาเอาชนะความกลัวของเขาไม่ได้อ่ะ เอ้ย ก็นายอายุมากกว่าฉันนี่นะ เกและลิลลี่เนี่ยแหมเข้าข้างกันใหญ่เลยนะ ฉันไม่คิดเลยว่านายสองคนจะทำอย่างนี้กับฉันเนี่ย โอเค หยุดมองฉันอย่างนั้นได้แล้วนะฉันจะจัดการเอง ฉันขอโทษที่ทำให้นายกลัวนะอเล็กซ์ ไม่เป็นไรนะเรื่องพวกนั้นไม่ใช่เรื่องจริงหรอก นั่นเป็นเพียงแค่ความฝันหรือเปล่า ไม่ มันไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ห้องของฉัน หรือไม่ใช่ที่ที่ฉันรู้จักด้วย ฉันอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เปิดเกมมาอย่างมึนงง นั่งอยู่อย่างนี้ก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ฉันต้องลองไปสำรวจดูว่าฉันอยู่ที่ไหนกันแน่ อ้าว มีเด็กคนหนึ่งครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้ตื่นขึ้นมาในห้องปริศนา เซฟ โซอี้ป่ะ เห็นมีคนพูดถึงชื่อโซอี้เยอะเลย ดูชื่อไม่ได้เหรอ พี่ดูไม่ได้ครับผม วิ่งได้ไหมวิ่งได้ด้วย <laughs> กราฟิกแปลกๆฮะ มีต้นไม้ต้นเล็กครับ ดูเหมือนว่ามันถ้ามันบานออกมานี่น่าจะสวยครับ สวยเป็นดอกไม้ที่สวยงาม ไม่มีอะไรเราออกไปข้างนอกดีกว่า โอ้ เดี๋ยว นี่เกม horror น่าเหรอ ฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนเกมมุ้งมิ้งใสๆเลยนะ มีเบอร์รี่ครับ มีพุ่มไม้เบอร์รี่อยู่ โอเคไปต่อ เอ้า คุณแมวหวัดดี เอ๊ะ เอ้า เธอตื่นแล้วเหรอ ดีจัง ฮะ เอ้ย ทำไมต้องตกใจอย่างกับเห็นผีเลยอ่ะ มีอะไรเหรอ แมวพูดได้น่ะ ผมคิดว่าผมคงฝันอยู่แน่ๆ เพราะว่าไม่เคยมีใครเห็นแมวพูดกับมนุษย์มาก่อน <laughs> แถมยังตัวเท่าคนอีก นี่ไม่ใช่ความฝันนะ ใช่สิ ต้องใช่แน่ๆ เดี๋ยวคุณก็คงจะบอกว่าให้ผมเนี่ยไปช่วยหมู่บ้านจากปีศาจร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ตื่นได้แล้วอเล็กซ์ ฮะ ทำไมคุณรู้ชื่อผมล่ะ ถึงมันจะไม่ใช่ความฝันก็เถอะ แล้วคุณรู้ชื่อผมได้ยังไงล่ะ ผมไม่เคยบอกคุณเลยนะ ฮ่านายนี่ขี้ลืมจังเลยนะ ขี้ลืมจริงๆนะอเล็กซ์ นายจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันคิตตี้ไง นายย้ายเข้ามาอยู่หมู่บ้านนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ คิตตี้ อาทิตย์หนึ่งแล้วเหรอ ใช่ ลองถามคนอื่นดูดิ คนอื่น ว้าว อย่าบอกนะลืมหมดแล้วเนี่ยอเล็กซ์ เฮ้ไปโดนอะไรฟาดหัวมาหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันสังหรณ์ใจว่าฉากจบมันจะเป็นฉากอะไรที่วนลูปมา เริ่มใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะ ฉันควรจะเชื่อเธอจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้คิดในใจนะ บางทีนายน่าจะลองไปเดินดูรอบๆก่อนนะ อ่ะ ฉันรู้แล้ว ไปหาแรบบิทสิ เขาน่าจะช่วยให้นายนึกอะไรออกหน่อยนะ อ๋อโอเค คุณแมวไปแล้วครับ ไปหาแรบบิทเหรอ บ้านไหนเนี่ย บ้านนี้ไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ แรบบิทไป shop เมื่อกี้เขาว่างั้นนี่ปะโอ้ นี่ไง คุณกระต่าย โอ้มีอะไรฉันช่วยนายหรือสองคนหรือเปล่า สองคน เอ้ามันมาด้วยกันเหรอ เอามาด้วยจริงด้วยฮะ คิตตี้ก็มา แรบบิท เรามีเหตุการณ์ฉุกเฉินแน่ แต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรนะ ใช่ มันเป็นเรื่องฉุกเฉินสิ เฮ้ ฉุกเฉินอะไรเหรอคุณคิตตี้ อเล็กผู้น่าสงสารจำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ฉันหวังว่านายจะช่วยเขาได้ เธอไม่ควรไปขอร้องคนอื่นโดยที่ฉันยังไม่ได้ตกลงเลยนะ นั่นคงจะเป็นปัญหาเลยนะ ปัญหาเหรอ ใช่ เป็นปัญหา เพราะว่านายจำอะไรไม่ได้ นายไม่มีความทรงจำในอดีตช่วงก่อนอาทิตย์นี้เลยใช่ไหม ฉันรู้มันเศร้าใช่ไหม ใช่ เศร้าจริงๆ ทุกคนมันเหมือนรู้เรื่องอะไรบางอย่างเลยครับ นายสองคนร้องไห้กันทำไมเนี่ย ใช่ ก็เพราะว่ามันเศร้าไงล่ะ เพราะว่า นายน่ะเหมือนกับเปลือกที่ว่างเปล่า ทั้งๆที่พวกเราเคยเป็นเพื่อนรักกันแท้ๆ ฮะ อ่ะ ฉันมีบางอย่างที่ช่วยนายได้นะ คุณอเล็กซ์ ฮะ นายมีบางอย่างที่ช่วยอเล็กซ์ได้จริงเหรอ ใช่ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้นะ ถ้าหากฉันนึกได้ว่ามันเอามันวางไว้ที่ไหน ผมว่ามันหลอนบรรยากาศมาเกมนี้แบบ <laughs> ใช้โลกสดใสสร้างความหลอน อ่ะ นี่ไง อ่ะ เอานี่ไปนะ อเล็กซ์ หวังว่าฉันจะช่วยนายได้นะ ยาเหรอ แล้ว เอายานี่มาช่วยอะไรฉันล่ะ มันเป็นยาที่ช่วยทำให้นึกออกถึงความทรงจำที่หลงลืมไปไงล่ะ หลงเลือนแล้ว <laughs> แต่หลงเลือนก็ได้นี่หว่า ก็แค่กินยานี้ก่อนนอนนะ อ๋อขอบใจ นายเป็นอะไรของนายกันแน่เนี่ยตอนนี้เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นา ก็แค่คิดอยู่ ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นแหละ งั้นเหรอ นายเป็นอะไรของนายกันแน่เนี่ย ฮะ ทำไมถามซ้ำอ่ะ อ๋อ ฉันก็แค่นึกออกว่าฉันต้องทำบางอย่างให้คุณมิสเตอร์ฮันนี่แบร์นะ ฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่า ฉันลืมเก็บเบอร์รี่มา งั้นนายคงจะบอกให้เราไปเก็บเบอร์รี่มาใช่ไหม ใช่ ถ้าหากนายสองคนโอเคแล้วก็นะ ผมคิดว่าก็โอเคนะ แค่ไปเก็บเบอร์รี่เอง แน่นอน เดี๋ยวฉันกับอเล็กเนี่ยจะไปเก็บเบอร์รี่มาให้นายเอง อ่ะ ขอบคุณ ฉันหวังว่าจะมีเบอร์รี่โตอยู่แถวๆนี้นะ โอเค เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาพร้อมกับเบอร์รี่นะ แรบบิท เราไปเก็บเบอร์รี่ครับ ทำไม มัน <laughs> ลงเกมมัน horror ยังไงวะ เริ่มงง นี่หน้าบ้านเราป่ะผมจำไม่ผิดนี่ไง เก็บได้ไหม นี่ไงเบอร์รี่ โอเคแล้ว rabbit ให้เราเก็บไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่ะ <laughs> โอเคงั้นเก็บไปสัก100 อันเป็นไงเดี๋ยว100เลยเหรอใช่100เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เป็นไปได้สิที่จะเก็บเบอร์รี่100 อัน ไม่ได้หรอก นี่มันมีไม่พอหรอกนะ โอ้ใช่ ฉันคิดว่านายพูดถูกนะฮะยังไงวะเนี่ย อ่ะงั้นก็เก็บไปสัก6 อันก็พอ6 กับ 100นี่ต่างกันมากนะครับ โอเคได้เบอร์รี่แล้วกลับไปหา rabbit กันเถอะ โอเค ยังไม่เข้าใจว่า <laughs> อะไร โอเคเล่นไปก่อนแล้วกันตามน้ำไปครับเรื่องราวยังคงสดใสและสงบสุข เอ้าสองคนกลับมาแล้วเหรอ เราได้เบอร์รี่มาแล้ว ขอบใจนายสองคนมากนะ เอาล่ะตอนนี้ฉันทำพายให้คุณฮันนี่แบร์ได้แล้ว พายเหรอ พาย ใช่พายไงคุณฮันนี่แบร์น่ะขอให้ฉันทำพายให้กับเขา เอ๊ขอเรากินพายได้หรือเปล่าอยู่ๆก็เปลี่ยนมุมกล้องมาเธอควรจะพูดว่าเธอขอกินนะไม่ใช่พวกเราฉันไม่ได้อยากกินซะหน่อย อ๋องั้นฉันขอพายแบ่งให้อเล็กด้วยได้หรือเปล่า โอ้ขอโทษด้วยนะคุณคิตตี้แต่ว่าพายนี่เนี่ยเอาให้คุณมิสเตอร์ฮันนี่แบร์เท่านั้น งั้นทำอีกไม่ได้เหรอ ฉันขอโทษนะคุณคิตตี้ ฉันมีส่วนผสมไม่พอหรอกนะ อะไรกันเนี่ยนายทอดทิ้งฉันเหรอฉันขอพายแค่ชิ้นเดียวเองอะ ไม่เห็นต้องร้องไห้เรื่องพายเลยโธ่ แต่ว่าพายมันอร่อยที่สุดเลยนะ ฉันไม่เข้าใจพวกเธอเลย <laughs> ผมไม่มีทางเข้าใจด้วยว่างั้น อ่ะเรียบร้อย ขอเรากินได้ไหมคิตตี้มันยังจะกินอีก ก็บอกไปแล้วไงคิตตี้ว่าพายนี้เนี่ยของมิสเตอร์ฮันนี่แบร์ ถ้าอยากกินแล้วก็ลองไปขอเขาดูสิ ได้เหรอ งั้นก็เอาพายไปส่งให้เขาเลยแล้วก็ขอเขาแบ่งกินด้วยเลยไง เพราะว่าฉันก็ยุ่งอยู่พอดีเลยไม่มีเวลาเอาไปส่งหรอกอเล็กและฉันจะเอาไปส่งเอง ใช่ไหมอเล็ก ก็ได้ <laughs> โดนลากไปด้วยแก ยังไงฉันก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วเนี่ยนะ ว้าวเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ฉันเห็นนายยิ้มแหละ แต่จะเป็นครั้งแรกได้ยังไงล่ะ นายบอกว่าฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งอาทิตย์ก่อนแล้วนี่นาก่อนที่ฉันจะสูญเสียความทรงจำน่ะ ฉันหมายถึงว่าครั้งแรกในวันนี้ไง เพราะว่าเช้านี้เนี่ยนายท่าทางเครียดมากฉันเลยยังไม่เห็นนายยิ้มเลย อ๋อ อ่ะเธอสองคน เอาพายไปเรียบร้อยครับได้พายมา บ้านคุณมิสเตอร์ฮันนี่แบร์เนี่ยอยู่ทางขวาของที่นี่นะ แล้วก็ห้ามแอบกินพายก่อนนะเข้าใจไหม โอเคฉันจะดูเองไม่ให้เธอกินหรอกนะ เฮ้ย โอเคไปตามเส้นทางครับทางขวาบ้านนี้ดิ อู้ตกใจเสียง มันก็ไม่มีอะไรผมยังระแวงอยู่เลยมันเป็นเกม horror นะเฮ้ย อ๋อ มีอะไรฉันช่วยเธอสองคนหรือเปล่า ก็เราเอาของมาส่งให้เธอน่ะ ของมาส่งเหรอ ใช่ของมาส่งน่ะ พายที่คุณขอให้คุณรับบิดทำไง โอ้มาส่งแล้วเหรอ ใช่นี่พายของนายนะ เสียงแทบไม่มีความแตกต่างเลยนะครับผมไม่รู้จะพากย์ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยแต่แต่ละตัวละครด้วยแม่งแบบนะ ขอบใจ เอ๊ะแต่นายดูท่าทางไม่ตื่นเต้นเลยนะนี่นายได้พายเชียวนะ นิ่งฮะ เอ๊ะ เขาโอเคไหมเนี่ย เขาฉันคิดว่าเขา พายน่ะเยี่ยมมากเลยนะ พายเหมือนกับ จำนวนในตัวเลข <laughs> เดี๋ยวไปวิชาคณิตศาสตร์แล้วพายคือการเลี้ยงนมแก้วหนึ่งแล้วก็ พายเนี่ยแตกต่างกันฉันสงสัยจังเลยว่า ถ้าหากพิซซ่าเนี่ยเขาเรียกพิซซ่าว่าเป็นพายด้วยหรือเปล่าเดี๋ยว เอ๊ะคุณฮันนี่แบร์นายโอเคไหมเนี่ย อ้าวหลับ What the fuck เขาหลับแล้วเหรอ มั้งเขาคงคิดมากไปนะ งั้นเหรอ เฮ้ยไม่แฟร์เลยอะ อะไรที่ไม่แฟร์ล่ะอดกินพายแน่เลยจะว่าอย่างนั้น ฉันยังไม่ได้มีโอกาสที่จะขอเขากินพายเลย งั้นกลับกันเถอะ เฮ้ย จริงดิ เกมไม่เห็นมีอะไรเลยอะกลับทางไหนอันนี้บ้านใคร เราไม่ควรเข้าไปในนั้นนะ ทำไมถึงไม่ควรเข้าไปล่ะ เพราะว่ามันปิด โอเคเหตุผล ดีไปขวาได้ไหม ที่นี่มันเป็นไกลจากที่นี่จะเป็นป่าเราไม่ไปครับ ให้กลับบ้านเหรอ เฮ้ยนี่บ้านใครอ่ะ อ้าวอันนี้บั๊กครับอันนี้เอาไปไว้อันนี้แบร์ให้ไปแล้ว กลับบ้านกัน นอน แล้วไงต่อ เตียงนุ่มๆฉันยังไม่อยากนอนตอนนี้อ้าวแล้วเราให้เราทำอะไรอ่ะกลับบ้านแมวเหรอบ้านคิตตี้เหรอ เอาพายไปให้ฮันนี่แบร์ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอบั๊กโคตร เดี๋ยวให้ไปแล้วนะ วางไว้เหรอ เอ๊ะ item เอา พายตูให้ไปแล้วบ่ เขาหลับเอา เอ๊ะ <laughs> ก็พายให้ไปแล้วอะแล้วไงอะกลับไปหาแรบบิทเหรอ เธอสองคนเอาของไปส่งหรือยัง ใช่เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะชอบมันนะ แล้วแต่ว่าเขาหลับไปแล้วอ่ะ แล้วก็ทิ้งมันไว้บนโต๊ะนะ และฉันยังไม่ได้ขอเขากินเลยโธ่ ขอบคุณนายสองคนมากนะ ฉันคงไม่ขอให้นายทำอะไรแล้วล่ะวันนี้เนี่ย เฮ้ย นายไม่แคร์ฉันหน่อย ฉันหิวนะแรบบิท ฉันจะตายแล้วนะ ใช่ใช่นั่นแหละ ฉัน แหม นายสองคนดูสนิทกันแล้วนี่นา แล้วทำไมถึงไม่ไปหาคุณสควีกบ้างล่ะ สควีกนี่ใครอีกอะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะดีใจนะที่ได้เจอพวกนายเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเธอกัน ไปกันเถอะ สควีกเหรอ เนื้อเรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะ แต่ไม่รู้ว่าให้ทำอะไร สควีกนี่ที่ไหนนี่เหรอ ไม่ควรเข้าไปเพราะว่ามันปิดใช่ไหม โอเค แสดงว่าสควีกนี่อยู่บ้านทางซ้ายครับ หลังนี้แน่ๆเลยหวัดดีคุณสควีก เนี่ยนะ เกือบน่ารักแล้ว <laughs> หัวมันโล้นอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นตัวโมเดลอ่ะ โอ้หวัดดี เธอสองคนต้องการอะไรเหรอ เปล่านี่ ไม่มีอะไรเลย ก็แค่มาดูว่าเธอเป็นไงบ้างนะ โอ้ โอเค เธอไม่ค่อยพูดอะไรเลยแฮะ ใช่ ก็เหมือนกับนายไงอเล็กซ์ ฮะ อะไรเหรอ ก็นายสองคนไม่ค่อยพูดกับฉันเท่าไหร่น่ะ เฮ้ย คิตตี้น่ะ ดูตลกดีนะตอนที่เขากลัวน่ะ ฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแล้วแหละนะ <laughs> เอาแล้วอยู่สองคนนี้มาคุยกันสนิทกันได้ไงวะงง ฮะ เธอสองคนแกล้งฉันเหรอ ฉันว่าเขาไม่ค่อยฉลาดเลยนะ ว่าไหมอเล็กซ์ ใช่ ไม่ฉลาดเลย ฉันว่าคุณฮันนี่แบร์น่ะ รู้ทันเขาหมดแล้ว ฉลาดกว่าเยอะเลย หมายความว่าไอ้ฮันนี่แบร์นี่แกล้งหลับไม่ให้มันขอกินพายเหรอ เฮ้ย ทำไมนายสองคนมาเผาฉันต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย ว้าว เวลาผ่านไปไวจังนะ เวลาที่เรากำลังสนุกกับใครเนี่ย แทบไม่เชื่อเลยว่าเราคุยกันมา2 ชั่วโมงแล้ว เอาเลย ใช่ เวลาผ่านไปเร็วจริงแหละ ก็ฉันดีใจนะที่ได้คุยกับเธอ หวังว่าจะได้คุยกันอีกนะอเล็กซ์ ราตรีสวัสดิ์เธอสองคนนะ ตอนกลางคืนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ ฉันมีความสุขมากนะในวันนี้อเล็กซ์ ทุกคนเองก็ดูมีความสุขนะ ที่นายโอเคน่ะ ทำไมฉันถึงเชื่อใจพวกเขาได้ล่ะ เพราะว่าฉันจำอะไรพวกเขาไม่ได้เลย แต่พวกเขารู้ว่าฉันเป็นใครเหรอ และทำไมฉันถึงจำความทรงจำพวกนั้นได้ ตอนที่ฉันตื่นอยู่ล่ะ ทำไม ฉันถึงยังจำอะไรไม่ เฮ้ย นายฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ โทษที กำลังคิดบางอย่างอยู่นะ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำสิ อย่าลืมกินยาด้วยนะอเล็กซ์ เอาล่ะแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ ยา ผมว่ามันต้องมีตัวเลือกแน่เลยครับว่าเราจะกินยาไหม ผมจะไม่กิน ผมว่ากินยาน่าจะลืมทุกอย่างแน่ๆเลยมันวางแผนไว้ครับ โอ้ ฉันควรที่จะเชื่อที่พวกเขาบอกหรือเปล่า พวกสัตว์พูดได้ทั้งหมดพวกนี้เป็นความฝัน หรือว่าเป็นแค่เรื่องล้อกันเล่นเนี่ย ใช่ มันคงจะเป็นแค่ฝันแปลกๆของฉันนั่นแหละ ถ้าหากนี่คือความฝันแล้วก็ ฉันควรจะฟังที่พวกเขาบอกจริงๆเหรอ ฉันจะเชื่อที่พวกเขาบอกฉันเหรอ ฉันจะกินมันดีไหม ยาเนี่ย โอ้โห น่าจะหมายถึงยาแหละครับ ผมไม่กินแล้วกันเอ้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงผมกินนะ แต่ไม่อยากกินตอนนี้ครับสัญชาตญาณบอกว่า มันเป็นเกม horror ไงไอ้ถ้าเรื่องจริงผมก็คงไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่อง horror อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นผมไม่กินดีกว่าลองดูไหม เอาไงดีตัดสินใจไม่ถูกเลย ไม่กินแล้วกัน ฉันจะไม่กิน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้จักฉันแต่ฉันยังไม่เชื่อใจพวกเขา เอาละ ฉันควรนอน ไปหาคิตตี้กันดีกว่า โอเคไหมเนี่ยผมว่า มันแปลกๆแน่เลยว่ะ ต้องมีอะไรแปลกไปอ่ะคิตตี้ ผิดบ้านเหรอนี่ไม่ใช่บ้านคิตตี้นี่หรือเปล่า อ๋อเราไม่เคยเข้ามานี่หว่าบ้านคิตตี้ อรุณสวัสดิ์นะอเล็กซ์ อรุณสวัสดิ์ นายโอเคหรือเปล่าเนี่ยหลับโอเคไหม ฉันสบายดีก็หลับฝันหลับสบายดีนะไม่ต้องห่วงหรอก งั้นก็ดีแล้ว ตอนแรกฉันคิดว่านายจะไม่โอเคซะอีก โอ้โทษทีที่ทำให้เป็นห่วงนะ ทำไมฉันถึงไม่เชื่อใจพวกเขาเนี่ย เพราะว่าพวกเขาเป็นสัตว์พูดได้เหรอ หรือเพราะว่าฉันจำอะไรเกี่ยวกับพวกเขาไม่ได้ ทำไมฉันถึงปวดหัว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าฉันคิดมากไปก็ได้เลยปวดหัว เฮ้ยอเล็กซ์นายดูโอเคไหมเนี่ยนายทำไมเงียบไปล่ะ ทำไมถึงปวดหัวมากขนาดนี้ เฮ้ยอะไรอะอเล็กซ์ นายโอเคไหม อะไรแปลกไปเนี่ย ทำไมนายถึงกลายเป็นอย่างนั้นล่ะ นายเห็นผีหรือว่าอะไรเหรอ ฉันอยู่ที่ไหน แกเป็นใคร แกทำอะไรกับฉัน แกคิดจะทำอะไรกันแน่ แค่หลับลงอีกนิดนึง โอเคไหม ทุกอย่างจะไม่เป็นไร แล้วแค่พักอีกนิดนึง ฉันอยู่ไหนเนี่ย พระเจ้ายังเจ็บหัวอยู่เลย แต่ฉันไม่เคยได้กลิ่นของห้องนี้มาก่อน เฮ้ พวกเขามัดฉันไว้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ งั้นก็เสียเวลากับที่นี่แล้ว กลิ่นพวกนี้กำลังฆ่าฉัน ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว The fuck งง ไม่เข้าใจเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มันแปลกไปนะ เมื่อกี้มันภาพหลอนเหรอ เฮ้ย เบอร์รี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเบอร์รี่พิษเลยครับ ฉันไม่คิดว่าจะปลอดภัยนะที่กินมันเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้โอประตูล็อก โอ้ ประตูล็อกอีกแล้ว เอ๊ะ เข้ามาด้วยนะมีการเขียน ไม่เข้าได้ไหมเฮ้ย ไม่ใช่กระต่ายนี่ อ้าว อเล็กซ์ นายตื่นแล้วเหรอ นายหลับโอเคหรือเปล่า นายจริงจังใช่ไหม มันเหมือนว่าฉันโอเคเหรอ ฉันติดอยู่ที่นี่กับคนบ้าเหรอ และทำไมฉันถึงมาอยู่ที่บ้าๆนี่ ฉันคิดว่านายคงหลับไม่สบายสินะ แล้วสภาพแบบนี้จะหลับลงได้ยังไงล่ะ ฉันอยากจะออกจากที่นี่เต็มทีแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่ ฉันว่านายพูดมากไปแล้ว ฮะ แต่ดูเหมือนที่เขาทำกับนายยังไม่ร้ายแรงนะ อเล็กซ์ ที่พวกเขาทำกับนายก็คือ เขาวางยานายไงล่ะ น่าจะเป็นพวกยาหลอนประสาทยาเสพติดอะไรพวกนั้นปะ พวกเขาน่าจะทำให้แรงกว่านี้หน่อยนะ <laughs> แต่นายเองก็เยี่ยมมากเลยนะที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ๋งไม่เบาเลย เยี่ยมเหรอ ไอสภาพแบบนี้ฉันจะมีความสุขได้ยังไงล่ะ คุณอเล็กซ์ บางทีผมอาจจะอธิบายได้ไม่ถูกเท่าไหร่ เฮ้ย เขากำลังจะฆ่านายแน่ๆ การทดลอง การทรมาน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนายไงเพื่อนรัก นายควรจะดีใจนะ ที่นายน่ะ เพียงแค่โดนโปะยาเท่านั้น อะไร อย่าร้องไปเลยอเล็กซ์ เพราะว่าฉันอยู่นี่เพื่อช่วยนายแล้ว ช่วยเหรอ ใช่ ช่วย ฉันเป็นคนที่ชอบช่วยคนอื่นนะ ใช่ ทำให้ฉันรู้สึกมีความหวังมากเลย ถ้าหากนายคิดว่านี่คือการล้อเล่นแล้วก็นายพลาดแล้ว ฉันเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์และไม่เคยผิดสัญญานะ และก็ดูสิว่าฉันท่าทางเหมือนล้อเล่นหรือไง โอเค แต่ฉันจะเชื่อใจนายได้ยังไงล่ะ นายอาจจะอยากจะหลอกฉันก็ได้ ถ้าหากฉันอยากจะหลอกนายหรือว่าอยากจะเห็นนายตายแล้วก็ ฉันก็คงมัดนายไว้แน่นๆแล้วตอนนั้น แต่ว่าฉันตั้งใจแกะเชือกหลวมๆไว้ให้นาย ให้นายหนีมาได้ไงล่ะ เอาหมายความว่าทุกคนมาจับเราไว้เหรอ เอาล่ะอเล็กซ์ นายจะฟังฉันได้หรือยัง ก็ได้ ขอบคุณอเล็กซ์ ที่คลินิกน่ะมีทางออกอยู่ ทางออกเหรอ แต่ว่า แต่อะไร สเตลล่า เป็นคนที่เฝ้าที่นั่นไว้ สเตลล่าเหรอ เธอเป็นผู้หญิงที่ถักเปียหรือเปล่า ใช่ และเขาคงขวางทางเธอไว้แน่ ถ้าหากเขาเห็นเธอแล้วก็ เขาต้องฆ่าเธอแน่ หรือไม่ก็พาเธอกลับไปที่บ้านนั่น เพราะฉะนั้นมันดีกับตัวนายนะ ถ้าหากจะไปโดยที่ไม่ให้เขาเห็นน่ะ งั้นนายช่วยทำให้เธอหลบไปไม่ได้เหรอ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าฉันมีคำสั่งให้อยู่ที่นี่ไงล่ะ จนกว่าจะโดนเรียกตัว หา แล้วฉันจะออกจากที่นี่ได้ไงล่ะ <laughs> ไม่ตอบ อ่ะ ฉันรู้แล้ว มีใครสักคนหนึ่งที่นายควรขอร้อง ใครอีกล่ะ นายก็ลองขอคุณอิลรอดเหรอ อ่านว่าไงวะ มิสเตอร์อะไรนะ อิลรอด เขาเป็นคนที่อยู่ทางขวาของร้านขายของฉันไง ก็โชคดีนะ ที่เขาไม่ได้เป็นศัตรู ถ้าเทียบกับคนอื่นนะ แต่ว่า แต่อะไรอีก แต่บางครั้งเขาก็ดุร้ายนิดหน่อยนะ แต่ยังไงเขาก็น่าจะฟังนายหน่อยแหละนะฉันคิดว่าฉันคงไม่มีทางอื่นใช่ไหมล่ะ งั้นฉันก็ต้องไป เกมมันอะไรวะเนี่ย งงมากเลยครับ คือแบบ ตอนนี้แบบเหมือนเราโดนจับมาแล้วโดนวางยาสักอย่างหลอนประสาทแล้วไอ้โลกสดใสก่อนหน้านี้ก็หายไปแล้วตอนนี้เรารู้ตัวแล้วครับ เริ่มหลอนขึ้นมานิดนึง ก็ผมขอตัด part ตรงนี้ก่อนครับ เพราะว่าเกมมันยาวพอสมควร ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบายอเล็กซ์ควรได้รับแค่2ตัวเลือกเท่านั้น เพราะว่าชีวิตมักจะมีทางเลือกแค่2ทางเสมอ และบางครั้งก็ไม่มีทางเลือกที่ดี เพราะว่าชีวิตมันไม่แฟร์ ไม่ใช่แค่กับพวกแกนะ กับทุกคนนั่นแหละ